ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ เป็น อี พี เก้านะครับ VOLKบิดเทิลนะครับ คันน้ำเงินคันนี้นะฮะ ก็ ตัววัดแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ เจออาการใหม่นะฮะ นะในกรณีนี้ลูกค้าไม่ได้แจ้งไว้นะครับ นะ จะทำการลองรถครับ แค่ลองแอร์นะครับ เจออาการรถรอบสวิงนะ นี่ครับ เห็นไหมฮะรอบสั่นครับ กระพือครับ สวิงครับ เห็นไหมฮะคุมรอบไม่อยู่ครับ นะเดี๋ยวผมลองเร่งดูครับ ก็น่าจะเป็นหัวเทียนนะฮะ นะถ้าไม่หัวเทียนก็หัวฉีดแหละครับรถนะฮะ นะเดี๋ยวผมลองเบิ้ลก่อนนะครับ อ่าก็รู้สึกแค่เดินไม่เต็มสูบนะครับ ตอนเบิ้ลนะเบาๆเห็นไหม ตอนรอบเดินเบาก็สั่นครับ เห็นไหมครับว่ารอบไม่นิ่งนะฮะนี่แหละครับ ถึงบอกว่ารถ ค่อนข้างอายุเยอะๆนะฮะ อ่ามาจอดทำนั่นเป็นนี่ฮะทำนี่เป็นนั่นนะครับ บางทีเจ้าของรถก็ไม่ทราบนะฮะ อ่าขับมาเป็นปีก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ นะ เครื่องก็ดีทุกอย่าง พอมาทำระบบแอร์ระบบเกียร์ไม่เปลี่ยน รอบก็มีสวิงครับบางช่วงอ่าตอนนี้นิ่งแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นบางช่วงครับ เห็นไหมเพราะนั้นมันมันคิดได้หลายรูปแบบนะครับ นะอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับนำเสนอนะครับ ก็ เอฟ ซี ดูตามไปด้วยกันครับ มันเป็นประสบการณ์นะฮะเพราะว่า ทุกคันก็ เจอลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้ทุกคันนะครับ นะบางทีเจ้าของรถไม่เข้าใจนะครับ ว่าสถานการณ์มันเป็นแบบไหนนะฮะ การทำงานนะครับ ไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็จะขับรถออกเครื่องยนต์ดับก็ยังเคยมีนะฮะ นะมาจอดคุยกับเรานะที่อู่พอ พอจะขับกลับบ้านนะครับ เจ้าของรถก็สตาร์ทไม่ติดก็ยังเคยมีนะเพราะนั้นเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้มันมันเกิดขึ้นได้นะครับ คันนี้ก็เหมือนกันครับ นะในเมื่อมันมีอาการที่ แจ้งให้เรารู้นะผมก็ ถ่ายให้ดูเลยนะครับนะจะ กี่ อี พี ก็แล้วแต่นะครับ นะให้เป็นหนังชีวิตไปเลยครับอย่างน้อยๆคุณก็ได้รับรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะจะไปได้เป็น แนวทางนะครับนะตอนนี้ผมใช้คอมเข้าไปจับอยู่นะครับ นะเดี๋ยวเราดูกันไปครับว่า ติดตัวไหนมั่งนะครับเห็นไหมฮะ fuel injector นะครับขึ้นมาโชว์ตัวแล้วครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะ นะเห็นไหม โค้ดแรกนะครับเป็นโค้ดนี้นะครับศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยครับ นะ ดูดูตัวที่สองครับ พี หนึ่งสองสองห้า นะครับ fuel นะ injector นะครับเห็นไหมฮะ นะสูบหนึ่งเหรอครับนะ น่าจะเป็นที่สูบหนึ่งครับซีเคนนะฮะ Circuit นะครับ วงจรนะฮะนะน่าจะเป็นที่ตัวแรกนะฮะตัวที่สองครับนี่ครับ misfire นะครับ นะ retarded นะครับ อันนี้ misfire นะฮะ cylinder misfire แสดงว่าหลายสูบนะครับ อ่านี่มุ่งเป้าไปที่สูบหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าตัวนี้ครับชัดมาก เห็นไหมครับ นะสูบหนึ่งอันนี้ก็มุ่งไปที่ฟิวส์น้ำมันอีกแล้วฮะเนี่ยแบงค์หนึ่งนะฮะนะทูโลฮะ ทูเลนทูเลนอ่า อ่านผิดนะทูเลนนะฮะนี่นะรหัส P ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์นะครับนะก็โอเคนะขึ้นมาอีกตัวนะครับ ก็เดี๋ยวดูดูกันไปครับ อ่าตัวนี้เห็นไหมฮะ misfire ครับแสดงว่าหลายสูบครับ มีปัญหาที่สูบหนึ่งครับ นะเขาย้ำอยู่ที่สูบหนึ่งครับเครื่องสแกนนะฮะแล้วก็สูบสามครับอ่าสูบสามเนี่ยครับหนึ่งกับสาม เห็นไหมคู่นี้ครับ นะเขาย้ำอยู่คู่นี้ครับหนึ่งกับสาม แสดงว่าต้องมีหัวเทียนอะไรผิดปกตินะฮะในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้า อ่าน่าจะเป็น เอ บี เอ บี เอส โชนะครับ หน้านี้ครับ นะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดู เอ บี เอส สิ เข้าไปดู เอ บี เอส กันนะว่าระบบ ตรงไหนฮะ A-back นะฮะเดี๋ยวดูก่อน เอ บี เอส อ่าเนี่ยฮะสะดุดมั่งไม่สะดุดมั่งหยุดแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรา เข้าคุมเลยดีกว่าครับนะมันมีหลายช่วงนะเนี่ย steering นะ angle นะครับนี่มุมนะฮะพวงมาลัยนะเนี่ย นะไล่ลงมาครับเรื่อยๆ electric นะ control นะฮะเนี่ยเนี่ย electric ศูนย์เก้านะครับ อันนี้ airbag นะฮะ steering นะฮะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเข้า Health Report ไปเลยครับนะฮะคุมทั้งหมดไปเลยครับนะ ดูซิว่ามีโค้ดอะไรติดมั่งฮะ อ๋อ confirm นะเดี๋ยว ต้องใส่เลข วินนะเดี๋ยว กลับก่อน System Scan นะ ก็ ฟ้องต้องใส่เลข วินอีกนะฮะนะ Gateway นะ CAN Gateway นะ Scanning เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง เห็นไหมสะดุดใหญ่เลยครับ มีอาการสะดุดมากครับ นะ เนี่ยฮะ นะสะดุดครับ transmission นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปในเกียร์ดูก่อนนะครับ ว่ามันเกิดปัญหาอะไร นะก็ฝากไว้ด้วยครับ ท่านผู้ใช้รถนะฮะ เวลานำรถเข้าซ่อมครับ ช่างเขาดำเนินการนะ มันก็ไม่ บางครั้งท่านคิดมันอาจจะง่ายนะ หรือราบรื่นนะครับ แต่ มาลงงานจริงแล้วก็ ก็อาจจะไม่ราบรื่นนะครับ อย่างที่เราคิดนะ นะเพราะช่างเขาต้องคิดต่อไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยครับ นะขึ้น driving นะฮะเนี่ย speed sensor นะฮะ driving นะฮะ อันนี้เกียร์ monitoring นะฮะเห็นไหมขึ้นหลายตัวครับ transmission oil oil temp นะเซนเซอร์นะฮะ ก็คืออุณหภูมินะครับ อันนี้ speed sensor นะครับ นะขึ้นหลายตัวนะครับ เดี๋ยวลองเคลียร์ดูก่อนนะ นะลองเคลียร์ดูก่อน อ่า no fault นะฮะสามารถเคลียร์ no fault ได้นะฮะ นะ ระบบเกียร์ก็ตัดไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเราไปดูในส่วนอื่นครับ นะถ้าลบได้ก็โอเคไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวเครื่องยนต์เราไม่ได้ลบนะครับ เดี๋ยวเราลองไล่ดูก่อนครับ นะเบรก เบรก electric นะฮะ ก็ใช้เวลานะ เวลาทำงานนะครับ ก็ต้องใช้เวลาทุกอย่าง ส่วนอุณหภูมิแอร์ยังนิ่งอยู่นะครับ ทำได้ หกจุดสาม นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะฮะในรถเย็นนะครับ นั่งอยู่รู้สึกเย็นสบายมากครับในรถ นะ เพราะฉะนั้นอาการน่าจะหลายอย่างครับ แล้วก็ อาจจะไม่ได้เช็คเลยนะครับ อาการนะครับ หลายอาการมากนะครับ นะ เราก็ต้อง อดูตามไปนะครับอ่าตัวนี้เบรก electric ก็เข้าไม่ได้นะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะกันไว้ที่หลังดีกว่า นี่เดี๋ยวจะเสียเวลานะฮะ อ่า airbag นะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะ steering ทั้งนั้นนะเยอะรุ่นนี้ นะ power steering เนี่ย interior นะ monitoring monitoring นะ interior นะ ก็ เดี๋ยวนะครับ ไล่ไปนิดนึง นะแบตเตอรี่ครับนะมีหลายระบบมากครับ นะระบบค่อนข้างเยอะนะฮะเนี่ยดูฮะเยอะมากเลย นะกล่องหลายใบครับ แยกกันหมดเลยฮะเนี่ย เห็นไหม โอ้ระบบแบตเตอรี่ค่อนข้างละเอียดมากนะ Beetle ทำมาดีนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ เซ็นเซอร์มีเยอะมาก นะนี่แอร์นะฮะ condition นะ ก็ compression นะ เอ ซี นะตัดไปก่อนครับ ระบบแอร์โอเคแล้วนะ ก็ไล่ดูไปเรื่อยๆฮะ ตาลายมาแล้วผม นะ ท่านไหนก็ ใช้นะฮะก็เป็นแนวทางนะครับเปิดท่านใช้ Beetle นะฮะ แล้วก็ แนวทางการ maintenance หลายๆอย่างนะฮะก็ต้อง ตรวจสอบนะครับ นะเห็นไหมฮะท่านดูสิฮะ ว่าเยอะขนาดไหนครับ นะ นะ projection นะฮะเนี่ยเนี่ยโมดูลนะฮะเห็นไหมเยอะมากครับ ก็ไล่ดูกันไปเรื่อยๆครับ นะ เวลาเช็ครถมันมันก็บางครั้งมันก็ไม่ได้ดั่งใจนะฮะผมก็อธิบายยากนะ ก็นำนำสิ่งเหล่านี้นะครับมาพูดพูดไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าเผื่อคุณจะเข้าใจนะแล้วก็ เวลาซ่อมรถนะฮะเนี่ยรถสั่นใหญ่เลยนะฮะ อ่าท่านดูรอบเครื่องครับ รอบรอบเครื่องกระพือใหญ่เลยฮะเห็นไหมรถสั่นมากครับเนี่ย เหมือนกระตุกอะฮะเหมือนระบบไฟมีปัญหาครับ นะอ่าเราเจอ เอ แบ็ก แล้วนะฮะเดี๋ยวจะเข้าได้ป่ะไม่รู้นะลองเข้าดูครับ เอ แบ็ก สองนะฮะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับลองไล่ดู ไม่ได้ฮะ นะเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องเอาเครื่องอีกตัวหนึ่งมานะฮะ อ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเอาตัวละเอียดมาลงนะไม่เป็นไร นะก็โอเคนะครับ ตามนั้นนะฮะ ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ อี พี แปด อี พี เก้าแล้วมั้งฮะใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยว หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกด subscribe นะครับเราจะนำสิ่งดีมาเผยแพร่ทุกวันนะฮะ ก็ ทำไล่จนกว่าจะจบนะครับ นะถึงแม้อาการจะเพิ่มนะครับเดี๋ยวก็แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ว่าจะให้เช็คต่อไหมครับหรือว่า จะยังไงฮะเห็นไหมฮะ ตอนที่ผมพูดอยู่มันก็นิ่งฮะ นิ่งนะครับพอสักแป๊บมันก็สั่นนะ เห็นไหมน่าจะหัวเทียนแล้วครับ ก็โอเคนะครับ อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ